สวัสดีครับเราวันนี้เราก็เจอช่องเสี่ยเมฆ Fishing ครับ วันนี้เราจะ มาตกปลาที่หาดบ่ออิฐนะครับ จะลงเรือกับ บังโอบพรานทะเลนะครับ นี่ครับเรือของเรา ครับ มากับ เจมส์กุ้งเป็นนะครับ พามาจิก ครับเดี๋ยวเราขนของขึ้นเรือก่อนนะครับ นี่ครับบังโอบก็ได้แล้วครับ
ถึงหมายก็ลงโดนเลยครับ
<laughs>
ไปได้แหละผมครับเป็นโพสต์ขึ้นได้ยังไง
ครับ
คือตัก
ไม่แน่ใจ
ตักมา
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไอ้วัด ไม่รู้อ่านตักว่าเติร์กไม่รู้อ่านมาได้กิน เติร์กว่าตักอ่ะ เติร์กอ่ะ ตักตั้งกันมาเรียนมากันแหละครับ
อืม เช็ดไปเลยอ่ะแค่จิก เป็นสิ
น้ำกี่เม็ดอะไรบ้าง
นี่ ไม่ถึงแต่ไร14 เมตร13 14 เมตร
อะไรนะ
วันนี้ ของบางตำตาลาย ตาต้นลาย อ้าว
อืมได้แล้ว
ไม่เยอะ
<laughs> เฮ้ย
ว่าเลยไม่เยอะ ตั้งต่อเอ้ยใจได้
โอ้ย ฮ่ารุด
มาติดมาเลยไปเดียว
รุด
รู้เลย
ครับเฮีย เสียดายเสียดาย
แต่ว่า พุ่งตายมั้งไหนสัก
อืม
รู้สึกอย่างเดียวหลักของ เหล็กว่างนะ
ครับ
เรื่องมาใกล้วันนี้
อืม
กุ้งคนเจ้าที่ไม่ใช่กุ้งคลองที่
ครับ
ได้มาพี่
โอ้เขา
เขาอย่างไงเลย
โอ้ยจริงอย่างกันเนี่ย
เดี๋ยวนี้ต้องตัว10 บาทกับนั่งกินได้
ครับ
ปากมันกว้างนะ ใช้ได้ใช้ได้ ได้ใช้ได้วิ่งมาวิ่งอยู่เรื่อยแล้ว
เจมส์กุ้งเป็นครับเจมส์กุ้งเป็น งั้นมาเลยกองก่อนนะ
ยังเป็นโดนแล้วครับยังเป็น
นาน
อะไร เก๋า
เขา
เก๋า ยังเป็นครับไม่ใช่ตีอุ้มตาย ไปก้าวในกลองที่ไปฝึก โดน
โอ้
โดนไร
โอ้คงใหญ่เว้ย
โดนปลาประกอง
โอ้ปล่อยไป
โดนปลาประกอง
มันไม่คลองไงบ้างวะนะ
ฮะ
ไม่คลองไม่คลอง
แต่ประกองเลย
คลองอ่ะ
เหลือนั้น
กดแต่เดียวปลาเลยเดียวปลา
เดี๋ยว มัน
กดถึงมันกดปลาเข้าไป
เขาสั่งไง
นั่นแหละสั่งอยู่ข้างน้ำ สากมันมีตัวแล้วตรงนี้เต็มเนี่ยสากเขา ปางจอปากเขามันอยู่ไป
ครับ
เวลากุ้งห้องไงถ้าบอกต้องบอกตัวมัน เต่งนักรอบไปบ้านด้วย จ้างหัวกุ้งด้วย
ไม่กล้าเดียว
เดี๋ยวมันเลยตกนะตกตึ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 ก
เอ้าตะกัวยังอยู่ เออเอา
ปลาก็อยู่อยู่
แสดงว่ามุด
ล็อก
ปลาก็อยู่อยู่
จ้ะ เก่งนะมึงพูดเมื่อเขาเลย
ตกกินทั้งหมดเลย
บ้างหลับ
ฮะ
หลับไม่ได้ทุกวันไหม
ผม แต่ว่าลูกค้ามาจองได้รับได้แต่ว่าวันศุกร์ผมไม่รับเลย ศุกร์อยู่ละหมาดนะ
อ๋อละหมาดวันศุกร์นะ
เว้นวันหยุดหลังจากวัด นี่ตอนเช้าก็มีหลามี ถึงฮัดศุกร์แล้ววางฮัดศุกร์วางแบบเราติดมา
อืม
ผมนี่หยุดไม่ได้เลยทุกรอบ ต่อให้ไม่ใกล้ลูกค้าก็ไปที่บ้าน
อืม
มันต่อดู
โอ้ยได้ได้ได้
เบื่อจริงไป
ไปไหนกรุงนี้มันก็พวง
เตไปซักได้ชอนเล่ตรงไหนบ้างตรงนี้
ตรงนี้ ถึงกองที่รุ่นกอง ด้านหลังนู้นแต่ว่าสากมันหายมาเลยไอ้นี่ไอ้สากมันหายมาเลยหัวลอยหลัก
อ๋อ
กัดมาเลย ถึงผมกล้าไปเลยแหละว่าเงียบยิบเลย
ก็
ก็สากศูนย์กับมัน ขนาดจอในตำแหน่งเลยก็ไม่ป่าไม่รู้
<laughs>
ป่ามันไม่เฝ้าเลยนะ
ผลมันเรียนนะ
ถึงเหรอ เราถึงคนสั่งได้เลย
อืม
เออ
พวกคนดีกว่าเลย
อ่า
ก็ อืม
ได้
อืม
ซี่เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันมั้ง
เออไม่ทราบกับเอ็นซี่แดดการว่าเนี่ย
เออไม่คาดเลย ไปเลย
เออ มันวิ่งสวนเลยเหรอปุ๊บ
ก็
ตายจิกตีได้ลาตายจิก
ใจสวยเลยบางฝั่ง
อืม
รู้ไหม รู้ตัวไม่เยอะเดี๋ยวผมดิ้นปบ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 มาตัวเยอะ แต่ก็น่าตอนแรก กันเลย กันเลย โอ้ยน้ำปลาเยอะดิ้น
โอ้
นี่อยากได้
<laughs> โอ้โด
ใส่สวยครับใส่สวยอังจอซูซีซูซี
อืม ใส่สวยนะ
ไอ้อ้วนตวน ไม่ได้เปิดกล้องนะ
ไปเลยเลย
เปิดเร็ว
ก็ จังว่าไปเลย
ข่าวจังว่าว่าดี
ก็โอ้ใส่สวยนะครับอังจอ
ต้องมีเกิดลมมังน้อยๆนั่นนี่เรือ
มัน
เอาขาดแล้วครับผม
มาเลยเหรอ
ทั้งกอง
ดีเยอะผมไม่ได้เลยกินเอากินเอา
นะครับลงเงียบเงียบลงเงียบเงียบ
ครับ
ลมตายยิ่งดี ลมตายทำไมลมเหนือเกิดเงียบเลยอินซี่โดน
อุ้ยรุด ฉากแรกนัดมั้ง
จอ
แล้วท่านเดียว ให้โชว์
ตัดเลย ถ้าโชว์เลยนะ
ปีนี้โชว์ไม่ต้อง
มัน ใจว่าเจ๊กเลย เพราะว่า
เตียงกับแมท หรือว่าเขาออกมา200ตัวอยู่
ก็
แมท
บางมันว่าพ่อ
แต่บางที่ครับพ่อบางที่แล้วจุดวันก่อนแต่ว่าวันก่อนน้ำมันไหลไปตายนะหมาไม่กินเลยเอาหมาที่ตัวเลี้ยง
อ๋อ
ไปเล่นแบตโชกกันจะมาปลาไปกินปลาไปแบตโชกเสีย
อืม ก็
เป็นวงเป็นไม่กิน ไม่เลยแต่จังว่าแต่ว่าถ้าวันนี้น้ำไหลไปเนื้อแล้วเนี่ยสวยอันนี้ปลากินปลาดูอ่ะ
มัน
กุ้งไปเดี๋ยวตัวน้ำที่ ขวา
โอ้ยโอ้ตัวใหญ่เว้ย
เดี๋ยวนี้ ดูครับอังจอหรือเก่า
เออดู
เอ้ยวิ่งกันมาอังจอ
อังเจ้า
โอ้เก่ามาแล้วเก่า
ก็ ดู
สวยสวย โอ้
ขากงเลย
สวยครับ
อืม
อย่างงามอย่างงาม
มันมา
ทำยูทูบอย่าเปิดเพลงนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ละ
ครับ โอ้สวยๆนะบ้างนะ
ครับสวย
นี่ก็เหยียบเก้าเลยบ้างเนี่ยเอาเนี่ย
นี่แหละเขาเท่มาแล้วเขาไอ้นี่แหละ
โชว์ยิน
เขาตก
แต่ว่ามันถามมัน
อืม เขามา
ถ้าได้กุ้งเหล็กกันพันเนี่ย
ใช่
คุณตายเต็มแถวตาอันไม่มีเหรอ
อืมเลย
กินเลย
คงตายคงผีกันนี่ไงเดี๋ยว
นี่เอาครับอันมา ปลาพวงครับปลาพวง
หัว
พอให้จบใช่ไหม
มันไม่พ่วงเลยนักยานะโอ้นกเขา
โอ้
ไม่พ่วงเลยนกเขา เออ
โอ้จอลลี่ โอ้โห
ไม่ต้องกลัวมือเท่งไม่ปาดแน่จะงม เตะไปแล้ว
ใส่ไหนนี่บังโลได้ไหม ถึงไหม
ลงมา
แก่ๆซ้อมมาแล้ว
เขียนซองอ่ะ
ครับผม
โอ้
ระวังขา
ส่ง ครับ
หาได้ฮะ2 โล
สุดยอดนะครับจิกนะครับเนี่ย
ไอ้น้ำหนักมันดีไอ้จนเล่มันดีว่าปลาซากกับปลาซากน้องไม้ปลาซากตัว
ครับ
เสียเมฆนะครับเสียเมฆ
ตอนนี้ถึงลูกแล้ว
เสียเมฆแจกกันแล้วนะครับ
ตัวแรก ตัวแรกในชีวิต
โอ้ในกล่องปลาของตรงนี้
ก็ไม่น้ำแล้วบ้างใช่เลย
มาแต่ว่าครั้งนี้ไม่ถือแต่ว่าเราเช้ามากเลย ด้วย เวลาเราเช้ามาก
ครับ
ช่วยเลยไปเอาไปกินต่อร้าน หัวไหนเรา จะโดนของแดงครับ มาแล้วครับเริ่มตะเด็นที่สอง
สี่บ้าง
เสีย
โอ้
เอาไปเจ๊มาเลย
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวบ้าง ช่วย เดี๋ยวนะ
โอเค มาแล้วตัวที่สองพอไม่อยากตัวที่สอง ตัวเด็กเป็นลุงจนเล่นะตัวที่สองเป็นอินซี่ นี่ครับเป็นของใหญ่ ประมาณ
อินซีบออิดนะครับ กับเรือบังโอกพันทะเลนะครับ
กับผมว่าบื้อ ครับ ลงปลาย
สีโคเนียมนะครับ
ออกเรืออยู่ครับออกเรืออยู่ ครับ
ขึ้นอย่างโหดครับวันนี้
ครับผมได้ยินไหม
โอเคครับติดตามชมผลงานตอนต่อไปครับ
ครับผม
เจมส์กงเป็งก็จิกครั้งแรกได้ตัวแล้วนะครับ หางแข็งนะครับ จิกครั้งแรกมือใหม่ครับ สุดยอดสุดยอด
มาฝึกงานครับวันนี้มาฝึกงาน
<laughs> โอเค
ได้โค้ดดีนะครับได้โค้ดดี
โอเคครับ
ตำแหน่งดู
ครับนี่เราก็เข้าไม้ที่สอง จิกได้เก่านะครับ
ไปเรียนอยู่นะเดี๋ยวได้ใบนี้ใบนี้ไม่ไปไหนที่
ครับ
โตกนี่
มันบัง
เห็นไหมเห็นไหม
ทุ่งลม
เออ
ขึ้นเลยเลยแก
จะขึ้นเป็นเห็นเป็นใบอยู่มันเป็นตรงสามรอบแล้วเวียนอยู่อีกฝาเนี่ย
ไม่คาด
ไหนครับ เป็นโจ้เซ็ตมาแล้วเดียวเป็นโจ้
ฮี
อะไรเขาเรา
รุด
เขา
น่าจะเก้าเข้ามา
มาสั่งเลยล่ะ
ครับนี่ก็ตัวที่สองของเกมกุ้งเป็นนะครับ มือใหม่หัดจิกนะครับ ปลาเก๋าปลาเก๋า โอเคโอเค
ไม่เท่าไร
บางโอครับบางโอจัดแล้วครับ <laughs> เก๋าเก๋า
อะไรไม่เท่าไร ลองเดียวไว้
ฟอกเดียว
โอ้ต้องแก่ไว้ ไม่ใช่คนปั้นกันตัวนี้
ก็
คนละปั้นเลย ว่ามันมีถุงมือบัตร
ตั้งหน้าดินเลยบ้าง
นั่งดินหน้าดิน หัวตั้งดินเลย อย่าเรือหันมาทรงสวยเลย มาสั่งสวยเลย พอเราปล่อยไปปั๊บ กุ้งมันไล่เข้าหาสั่ง
ตัวเป็นไม่
โอ้ย้
โอ ยโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เปิดกองยังใหญ่
เปิดกล้องอยู่ไหม
เบิก เด้อ
เปลี่ยนใจได้นะเจมนะ เปลี่ยนใจมาเล่นกุ้งช็อตได้นะ
เล่นี่ว่าโต๊ะอยู่ข้างกัน
ตัวจิกตัวนู้นเลยตัวที่กำนู่นเลยเราเล่นกันโจเนี้ย
โอ้อังจอ
อันโจละ
มัน
สายฟันอยู่สายฟันอยู่ ฟันอยู่
มันตัวจิกตัวที่กำที่มากำไอ้ หัวแดงตัวขาวนะ
ครับอังจอนะครับโอ้โหใสสวย
มีแบบนี้เดียว
นี่อังโจกินแล้ว ว่าไอ้ปักเสียน ไอ้
ยังขากุ้งอยู่ด้วยบ้างนะ เอาออกไหม อุ้ย
ลึก
รุด
หน้าเราอ้อน
ไม่จังว่าผมปล่อยทิ้งปล่อยหน้าโลกพอดี ถ้ามันกินยังอยากไม่ต้อง
กันเจ็บที่
มาแต่เจ็บเลย บังกับมาเลยกันนะ
หวาน
ปลาบัง
โอ้ผมว่าสั่งวะ ผมมันกินเฉยๆผมว่าสั่งผมยกมาเฉยๆเลยเดี๋ยว
มัน
ไม่ต้องไม่กันตัวอะไรเยอะตาอะไรเยอะ
โอ้ บังโอบอะไรอีกแล้ว
เนาะ เก้าผมครับเก้าผมโจแล้ว เฮ้ยเก่า
โอ้ ใส่สวยใส่สวยมา
ใส่สวยใส่สวย อันนี้แหละต้มยำดีอันนี้แหละต้มยำ อันนี้แหละต้มยำ
50 บาท ฮะ
จังหวัดว่าโป้เนี่ย
ชั่วโมงนี้กุ้งสดก่อนครับ
ไอ้ก่อนมาลงตั้งลงตัว
จัดเลย
ไม่เล่นครับ เดี๋ยวสดก่อน โอ้ย โดนครับ
เออ
โดน
มันเสียไม่เอามันเสียไม่ เอามัน
โอ้ย ดินดินดิน ฮะรู้เด้อ คาดเด้อ ปล่อยลงมาเลย
มันชอบ
นี่แล้วถึงก็มีปลาอะไรไม่รู้อยากไปดู เนี่ยก็เพิ่งลงจากรถรถจริงๆ เราจะไปทำให้ได้ตัว